สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้ จะมาให้ดูตัวอย่างการ แต่งเพลงนะครับ แต่งเพลงโปรโมทแบรนด์รถตู้นะครับ นะ คอนเซปต์เพลงก็คือเที่ยวทั่วไทยกับต้อมแวน วี ไอ พี นะครับ โดยใช้ คิว เอ็น เอ ไอ ในการ ช่วยคิดเนื้อเพลงนะครับ นะหลังจากที่เรา คิดเนื้อเพลงเสร็จนะครับ เที่ยวทั่วไทยกับต้อมแวน วี ไอ พี เสร็จนะครับ ก็เอาเนื้อเพลงตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราดูแล้วโอเค เราก็เอาเนื้อเพลงตรงนี้นะมา ใส่ใน Suno นะครับ นะมาใส่ใน Suno เอ ไอ นะครับ ใส่เสร็จนะครับ Style of Music นะครับ เราก็เอามาลง อันนี้ผมวางคอนเซปต์เอาผู้หญิงร้องนะครับ วางคอนเซปต์เอาผู้หญิงร้องนะฮะ เสร็จแล้วนะครับ ก็ เนรมิตนะครับ เนื้อเพลงนะครับ เที่ยวทั่วไทยกับต้อมแวน วี ไอ พี นะฮะ <laughs> นะ ก็วางนะครับ ปึ๊ก เสร็จแล้ว create เลยนะครับ ปึ้ง รอมันสักครู่นะครับ เห็นไหมครับ หลังจาก เอ ไอ มันทำงานสักครู่เดียวนะครับ เราก็จะได้เพลงออกมาแล้วนะ นะ มาฟังเพลงนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ นี่คือสดๆเลยนะ
เที่ยวทั่วไทยกับทอมแวนแฟสบายสบายไม่ต้องเหนื่อย ไปไหนเราพร้อมพาไป อยากไปไหน เราพร้อมพาไป เหนือใต้ออกตกไม่มีพลาด จากภูเขาสูงถึงทะเลใส ทอมแวนวิบพร้อมแล้ววันนี้ เที่ยวทั่วไทยกับทอมแวนแวสะดวกสบายไม่ต้องกลัวเหนื่อยนั่งสบายแอร์เย็นฉ่ำไม ต้องขับเองเที่ยวทั่วไทย กับทอมแวนไฟ ไป บริการครบไม่ต้องกังวลใจ มีไก่มีประกัน ปลอดภัยทุกทริป Wi-Fi ฟรีแชร์รูปได้ทันที แถมคาราโอเกะร้องเกะได้ตลอดทาง คนรักรถวางใจเราได้ ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงปลอดภัยทุกเส้นทางท่องแวนวิบมากกว่าสิบปีแห่งประสบการณ์ เดินทางไปกับเราสบายใจ ความบันเทิงครบครันเที่ยวทั่วไทยกับทอมแวนวับสะดวกสบายไม่ต้องกลัวเหนื่อยจองเลยวันนี้โทรหาเรา บริการครบไม่ต้องกังวลใจ มีไก่มีประกัน ปลอดภัยทุกทริป Wi-Fi ฟรีแชร์รูปได้ทันที อืม แถมคาราโอเกะร้องเพลงได้ตลอดทาง คนรักรถ ไม่ต้องกังวลใจ มีไก่มีประกัน ปลอดภัยทุกทริป Wi-Fi ฟรีแชร์รูปได้ทันทีแถมคาราโอเกะร้องเพลงได้ตลอดทาง คนรักรถ วางใจเราได้ ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงปลอดภัยทุกเส้นทางท่องเดินวิบมากกว่าสิบปีแห่งประสบการณ์ เดินทางไปกับเราสบายใจ ความบันเทิงของกันเที่ยวทั่วไทย กับทัวร์แวนวับสะดวกสบายไม่ต้องกลัวโทรเลยวันนี้โทรหาเรา อยากไปไหน เราพร้อมตามไปเหนือใต้ออกตก
มันจะ generate มาให้ สอง เวอร์ชันนะครับ เราก็เลือกดูว่าถูกใจเวอร์ชันไหนนะ
ทอมแวนเว็บพร้อมแล้ววันนี้ เที่ยวทั่วไทยกับทอมแวนเว็บสะดวกทุกสบายไม่ต้องกลัวเหนื่อยนั่งสบายแอร์เย็นฉ่ำไม่ต้องขับเอง เที่ยวทั่วไทยกับทอมแวนเว็บ บริการครบ ไม่ต้องกังวลใจมีไกด์มีประกันปลอดภัยทุกเสี้ยว Wi-Fi ฟรีแชร์รูปได้ทันที แถมคาราโอเกะร้องเกะได้ตลอดทาง คนรักรถวางใจเราได้ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงปลอดภัยทุกเส้นทางทำแฟนเว็บมากกว่าสิบปีแห่งประสบการณ์ เดินทางไปกับเราสบายใจ ความบันเทิงครบครัน เที่ยวทั่วไทยกับทอมแวนเว็บสะดวกตุกสบายไม่ต้องกลัวเหนื่อยนั่งสบายแอร์เย็นฉ่ำไม่ต้องขับเอง เที่ยวทั่วไทยกับทอมแวนเว็บสะดวกตุกสบายไม่ต้องกลัวเหนื่อยนั่งสบายแอร์เย็นฉ่ำไม่ต้องขับเอง ไม่ต้องขับเอง บริการครบ ไม่ต้องกังวลใจมีไกด์มีประกันปลอดภัยทุกสิ่ง Wi-Fi ฟรีแชร์รูปได้ทันที แถมคาราโอเกะร้องเกะได้ตลอดทาง คนรักรถวางใจเราได้ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงปลอดภัยทุกเส้นทางทอมแวนเว็บมากกว่าสิบปีแห่งประสบการณ์ เดินทางไปกับเราสบายใจ ความบันเทิงครบครัน สะดวกสบายไม่ต้องเหนื่อยนั่งสบายแอร์เย็นฉ่ำไม่ต้องขับเอง เที่ยวทั่วไทยกับทอมแวนเว็บสะดวกตุกสบายไม่ต้องกลัวเหนื่อยนั่งสบายแอร์เย็นฉ่ำไม่ต้องขับเองจองเลยวันนี้โทรหาเรา
นะก็จะประมาณนี้นะครับ คือ ถ้าจะปรับจริงๆก็คงปรับ ข้อความบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ นะนี่คือการทำเพลง โดยใช้ เอ ไอ ในการโปรโมทธุรกิจต่างๆนะครับ ได้ทุกธุรกิจนะ ได้ทุกธุรกิจ
แค่บอกคำสั่งพร้อมทำตามใจ Draw a picture, make a video, create music too จากไอเดียในหัวกลายเป็นผลงานจริงเพราะ เอ ไอ และผมเราคือทีมที่ไม่มีหยุดพัก Imagine the future is in our hands. เอ ไอ ช่วยเปลี่ยนโลกให้ง่ายกว่าที่เคย จากธุรกิจจะสู่ไลฟ์สไตล์เราเชื่อมโยงทุกอย่างแค่บอกคำว่าจะให้มันพร้อม
อยากเรียน เอ ไอ หรืออยาก ทำเพลงโปรโมทธุรกิจโดยใช้ เอ ไอ นะครับ นะ ก็ยินดีให้คำปรึกษายินดีให้คำแนะนำนะครับ สนใจก็ทัก inbox admin หรือไม่ก็กด add ไลน์ Tavorn Investor X เอ ไอ มาได้เลยนะ
เกิน เอ ไอ ช่วยดีลงงานหาคู่ค้าเชื่อมโยงทุกแผนได้ทำคอนเทนต์ เอ ไอ เขียนบทให้ครบ อยากแต่งเพลงมันเติมเนื้อร้องให้จบ จากโรงงานถึงธุรกิจไทยเชื่อมทุกโอกาส